ช่วงสุดท้ายของสนทนาชายทุ่งวันนี้แล้วครับคุณผู้ชมครับมาครับ
นี่คุณแจ็ค วันหลังคุณอย่าใช้คำว่าสุดท้ายด้วยไหม
อืม
ผมเนี่ย ไม่ชอบคำว่าสุดท้าย
เออทำไมฮะอาจารย์
ผมกลัวรายการเราจะไม่อยู่
โอ้แหม อย่างนั้นไม่ได้ฮะอาจารย์
เพราะฉะนั้นคุณต้องบอกว่า ช่วงท้ายของรายการเออแบบนั้น
เออ โอเคครับอ่า
เห็นไหม
อ่าวันนี้เรามาเริ่มกันเลย
หรือแม้หรือแม้แต่ตอนคุณจะลานะ
ครับ
คุณต้องบอกขอลาไปก่อนไม่ผมก็ไม่ชอบ
อ่าต้องบอกว่าอะไรครับ
ผมบอกว่าแล้วพบกันใหม่นะครับแหมอย่างนี้มันถึงจะเป็นมงคล
อืมอ่าดูเก๋กว่าอ่ะมาที่จดหมายนะครับอ้อแต่ก่อนไปที่จดหมายนี่มีคำถามจากเทปที่แล้วที่ต่อ
คำถาม ขาเรื่องพริก
ใช่เรื่องพริกที่เป็นเรื่องของโรคใบหงิกอาจารย์
อ๋อ อืมที่ผมร้องเพลงใช่ไหม
ใช่ครับ
พริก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 ปลูกพริกไว้สามสี่ไร่เอ๊ะแปลกเหลือใจแล้วทำไมใบหงิก
ครับ
บางใบหงิกขึ้นหงิกลง
อืม
บางใบหงิกขึ้นหงิกลงบางใบที่ตรงก็ด่างเหลือใจ
ครับ
โอ้ดอกเอ๋ยขาดทุนเรื่อยๆต้นก็เหี่ยวรากก็เปื่อยเพราะโรคพืชทำลายแต่แต่แทมแทม
อืม อ่า
ไอ้หลานยายยายปลูกพริกแล้วทำไมใบมันถึงหงิก มันหงิกยังไงเลยครับคุณยาย
ครับ
เวลาหงิกใบมันจะรีบเล็กโอ้อันนี้เกิดจากเพลี้ยไฟครับคุณยายครับ
อ่า
ยายต้องไปหาแอดเซนมาฉีดพ่นป้องกันไว้
อืมครับ
นะฮะแล้วก็ต้องรดน้ำให้ใบชุ่มๆไว้เออแล้วไอ้ชนิดที่ใบมันงอโค้งเหมือนรูปเคียว
เออ เออ ครับ
คุณยายครับอันนี้เกิดจากไรขาว
อืม
อย่างเนี้ยคุณยายสามารถที่จะใช้กำมะถันผงก็ได้หรือจะใช้สารกำจัดไรศัตรูพืชก็ได้
เออ ครับ
และชนิดที่ใบมันด่างๆแล้วมันเป็นยังไงโอ้มันมีไวรัสตั้งสามชนิด
ครับ
เป็นเชื้อไวรัสต้นมันจะเตี้ยแคระคุณยาย
อืม
แต่ถ้าต้นไม่เตี้ยแคระ เช่นใบเขียวเนื้อใบเหลืองอันนี้คุณยายต้องดูถ้าเป็นที่ยอดขาดธาตุอาหารเสริม
อืม อืม ครับ
ถ้าเป็นทั้งต้น
อ่ะ
ก็ต้องใส่ปุ๋ยทางดินแล้วก็ฉีดธาตุอาหารเสริม
แล้ว
ต้นก็เหี่ยวรากก็เปื่อย
ครับ นานไหมฮะกว่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม
อะไรเมื่อกี้ขาดธาตุอาหารใช่ไหม
หาทานอาหารใช่
โอ้ยอันนี้ไม่นานเจ็ดวันสิบวันก็หายแล้วแต่ถ้าเป็นไวรัสนะ
อืม ครับ
แตกใหม่เดี๋ยวเดียว
อืม
ด่างอีกแล้ว
โอ้
ถ้าเป็นไวรัสนะเพราะเป็นไวรัสแก้ไม่ได้เหมือนคนเป็นโรคเอดส์
ครับ เออ
นะแต่ถ้าพริกเจอมาหาต้นเหี่ยว
ครับ
รากเปื่อยอันนี้มันมีเชื้อรา
อืม
เวลาปลูกอย่าปลูกซ้ำที่เดิม
อืม
ถ้าปลูกซ้ำที่เดิมหลุมเดิม
ครับ ครับ
เป็นอีก
อืม
เพราะเชื้อมันตกค้างอยู่ในดิน
ใช่ครับอ่ะ
ที่จริงมันมีอีกหลายท่อนนะ แต่ผมยังไม่ได้อัดเพลงสักทีเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอัดเพราะผมแต่งเพลงไว้หลายหลายเพลง
<laughs> ครับ นั่นก็เป็นเรื่องของโรค
ครับ
ของพริกนั่นเอง
ของของพริกแต่ว่าวันนี้มีคำถาม
อ่ะ มีคำถามครับเป็นเรื่องของต้นมะนาวครับ
เพิ่มเติมใช่ไหมฮะ ครับ
เขาบอกว่าต้นมะนาวมียางออกที่โคนต้นมันเป็นเพราะอะไรครับอาจารย์
เออคุณว่ามันดีหรือไม่ดีเนี่ย
ต้นมะนาวนี่ยางอะไรฮะไม่ใช่น้ำมันนี่ไม่ไม่ใช่เสาตกน้ำมันนะ
นะ <laughs>
ต้นมะนาวมียางออกคืออะไรอาจารย์
เป็นโรคไง
โรคอะไรครับ
เขาเรียกว่าโรค โคนเน่า หรือบางคนก็บอกยางไหลเลย
อืม ยางนี่สีสีอะไรอาจารย์สีดำหรือสีขาว
พืชพืชตระกูล สีจะออกคล้ำๆหน่อย
ครับ
คือพืชตระกูลนี่นะ ส้ม
ครับ
มะนาว
อืม
ถ้าเจอนี่นะแปลว่าหายนะกำลังจะมาเยือนคุณแล้ว
ถ้ามียางออกแล้วฮะ
แล้วถ้ามันกินรอบโคนรอบต้นเลยนะคุณแจ็คตาย
ครับ โอ้
ทีนี้ถ้าเปิดว่าเป็นนะเป็นมะนาวที่ต้นใหญ่หน่อย
ครับ
คุณต้องใช้มีดหรืออุปกรณ์นะ
อืม
มาถาก
ครับ
ถากเปลือกส่วนที่เป็นยางไหลเนี่ยถ้าถากได้นะ
อืม ครับ
ไม่ใช่ถากมันหมดต้นเลยนะถากและเลขที่คุณถากเนี่ยคุณจะต้องรวบรวมไป
อืม
แล้วคุณต้องเอาไปเผา
ครับ
ทำลายไปเลย
อืม
และตรงรอยแผลนี่คุณต้องทำไง
ครับ
รอยแผลนี่คุณก็จะต้องเอาสารป้องกันกำจัดเชื้อราเนี่ยนะ
อืม
เอามา ในการที่จะป้ายแล้วก็ทา นะฮะ
อืม
บริเวณที่เราถากเนี่ย
ครับ
เพราะที่คุณถากแล้วคุณคิดว่าเชื้อมันหมด
อืม
ว่าเอ๊ะเราดูแล้วถากแล้วหมดแล้ว
ครับมันยังมีอีก
แต่แต่ความจริงไม่หมด
ฮะ
เพราะเชื้อบางส่วนเนี่ยมันแทงเข้าไปที่
อ่า
เนื้อไม้
เกิดเราถากตรงนี้ปุ๊บตรงนี้หายไปเอาไปโผล่ตรงอื่นอีก
อ่าเพราะว่าเพราะว่ามันยังคงหลงเหลืออยู่เพราะดีที่สุดก็คือต้องเอายาราเนี่ย
ครับ ครับ
นะฮะป้ายทาไว้นะครับอย่างสารพวกคาเบนดาซิมแมนโคเซป
ทาตรงส่วนที่มัน
ตรงส่วนที่เราถากทีนี้ถ้าเราถากไม่ได้
ที่มันอ๋อ ครับ
เราก็ต้องเอา ยารามาผสม
ครับ
แล้วคุณก็เอาแปรงมา
อืม
จุ่มแล้วก็ป้ายทาไปที่โคนต้น
ป้ายป้ายเลย ครับ
ถ้าแผลไม่ขยายต่อนะ
อืม
แปลว่าการรักษา
ได้ผล
ได้ผลแล้ว
ครับ
แต่เวลาเราดูดูดูโรคพืชเนี่ยอย่าไปดูจุดเดิม
อืม
คนบอกเนี่ยมันยังเป็นอยู่เลย คือหมายความว่าถ้าอาการนั้น
ครับ
ไม่ลามไม่เพิ่ม
ถือว่าโอเคอะ
ถือว่าหยุด
ครับ
เหมือนเวลาชาวนาวันหนึ่งชาวนามามา ตอนนั้นชาวนาบอกว่าข้าวเป็นโรคใบไหม้
อืม
ผมก็ให้สตังค์ไป
ครับ
บอกฉีด
อืม
พอฉีดเสร็จเรียบร้อยเขาบอกไม่อยู่อาจารย์
อืม
เขาไปดูใบเก่า
ครับ
ดูใบเก่าไม่ได้ผมบอก
คือใบเก่ามันคงไม่มีมากลับมาเขียวแล้วฮะ
แต่ผมยิ้มเลยเพราะว่าแตกข้าวแตกใบใหม่ออกมา
ครับ
ไม่มีร่องรอยการเกิดเชื้อราเลย
อืม
เห็นไหมฮะอย่างนี้ก็แปลว่าโรคนั้นหายไปแล้วนะครับอ่าเนี่ยบ้านเราอยู่หน้าวัด
ใช่ ครับ เออ
พอตกเย็นๆเดี๋ยวบ้านเราก็วัดก็เราก็จะส่งกระจายเสียงจะเทศให้เราฟังเพราะฉะนั้นคุณแจ็คคุณจะคุยอะไรกับผมก็รีบคุยนะ
ครับ อืม ต้องรีบคุยใช่ไหมฮะ
โอ้เดี๋ยววัดก็จะคุยแข่งนะคุณแจ็ค
<laughs> ครับอ่ามีคำถามกันอีกอาจารย์
อ่าเอาเอา
เอาเป็นอันไหนดี
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวต่อเรื่องมะนาวหน่อย
อ่ายังไม่จบใช่ไหมฮะ
ความจริงเรื่องมะนาวเนี่ยผมอยากพาคุณไปดู
อืม
นี่ที่กลางกลางสวนนะ
ครับที่นั่นมีอะไรฮะ
ผม ผมเลี้ยงโรคไว้
เลี้ยงโลกของมะนาว
เออผมคุยเลยก็ได้มั้ง
เอออาจารย์อาจารย์เลี้ยงโลกอย่างนี้
แล้วแล้วแล้วเดี๋ยวให้เขาไปหาภาพมาให้ดู
เลี้ยงโลกอย่างนี้ของอาจารย์ไม่ไม่อาจารย์ไม่กลัวมันลามเหรือไม่กลัวอะไรไปเลยฮะ
จะไปกลัวอะไรเราเป็นคน
เพราะว่าเราไม่เพราะเราไม่ได้ค้าขายใช่ไหมฮะ
เรารู้ไม่แล้วเรารู้แล้วเรารักษาได้
อืมก็เลยเล่นกับมันไปเลย
อยากจะทำให้หายเมื่อไหร่ผมทำได้อะผมเลย้ไม่กลัวไง
โอ แหมเหมือนเหมือนว่าอาจารย์นี่เพาะเลี้ยงโลกหรือว่าทดลองทดลองกับมันเลยนะ
ไม่ใช่ เอ่อ มีตัวอย่างไว้สอน
ครับ
สมัยก่อนไว้สอนลูกศิษย์
อืม
เพราะฉะนั้นที่สวนเนี่ยเป็นสวนเพื่อการศึกษา
ครับ
การทำสวนมันมีหลายอย่าง
ครับ
นะฮะแต่ไอ้โรคที่ว่านี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราคุยกันหลังก็ได้เพราะเราจะไปดูผมจะไปชี้ให้คุณดูเลยก็ได้
อืม ว่าเป็นยังไงนะ
อ่าแต่สรุปแล้วก็คือว่าท่านผู้ชมครับมะนาวนี่นะถ้าหากว่าโคนเน่า
ครับ
อันตรายมาก
อืม
แต่จะอันตรายมากกว่านั้นอีกนะครับถ้าอยู่ๆมะนาวของท่านเนี่ยนะใบร่วง
อืม
กราวเลย
ครับ
อันนั้นแสดงว่าราก
อืม
เริ่มถูกทำลาย
อ๋อ ถูกทำลายจากอะไรฮะ
เชื้อรา
เชื้อรา
ไฟทอปเทอร่า
อ๋อ
ติดไปได้กับดิน
ครับ
ไหลไปได้กับน้ำคุณแจ็ค
อืม
นะฮะถ้าคุณให้ปล่อยให้ดินตรงนี้กระเด็นกระดอนไปหรือว่ามันตายคุณขุดต้นเก่าทิ้ง
อืม
คุณปลูกซ้ำลงไปนะ
ครับ
ตายแต่ถ้าคุณจะไม่ให้มันตายนะ
ครับ
คุณจะต้องฆ่าเชื้อตรงนี้ถ้าคุณใช้สารป้องกันกำจัดเชื้อราคุณก็ลาดไปเลย
อืม ครับ
แต่ถ้าคุณเลือกแนวทางว่าเอาจุลินทรีย์มาแก้ไข
อืม
คุณก็เอาจุลินทรีย์พวกไตรโคเดอร์มา
อืม
เอามาคลุกเคล้ากับดินตรงนั้น
ครับ
เพื่อปล่อยเชื้อตำรวจไปคอยควบคุมเชื้อราที่เป็นสาเหตุ
นั่นเอง อ่า
น่นั่นเองแม้วันนี้ก็เลยกลายเป็นว่ารายการของเราก็นำเสนอของสวยๆงามๆ
ใช่
ที่กำลังจะไม่สวยไม่งาม
<laughs>
แล้วก็มาตามด้วยพริกพอมีพริกต้องมีมะนาว
พริกเสร็จมะนาวต่อเลย
ขาดตะไคร้ก็หอมเดี๋ยวตำน้ำพริกได้เลยคุณแจ็ค
โอ้โหอาจารย์อย่าเพิ่งพูดช่วงเย็นนี้แหมกำลังหิวเลยอาจารย์
หกโมงเย็นเนี่ยนะ
เออนี่แหละอาจารย์
เออ
แหม
แหม่
คุยกันวันนี้ก็ได้เยอะแยะเลยครับ สาระความรู้แล้วก็บรรยากาศดีๆแบบนี้ถ้าคุณผู้ชมอยากจะติดต่อสื่อสารกับทางรายการนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็ง่ายๆ ติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยครับอาจารย์ครับ
ครับ
หรือจะส่งจดหมายมาหาอาจารย์ก็ได้
วันนี้ ทิดบ้วนบางปะมาตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์หรือทิดบ้วน
ครับ
แอท ฮอตเมล ดอท คอม
อืม เอาละครับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ
วันนี้ลาไปก่อนนะครับ
พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยามเมื่อมาเดินเล่นในสวน หอมกลิ่นอบอวนด้วยมวลผลไม้ จะมองทางขวาหรือว่าแลไปทางซ้ายมีผลไม้